สวัสดีครับ ผม Teerapong Semaphet ตำแหน่ง Senior ประจำ True Sphere สาขาเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา ขออนุญาตนำส่ง live demo ในหัวข้อ สินเชื่อ Pay Next Extra ครับ True Sphere สวัสดีครับ ผมสเฟียร์โอ๊ตในวันนี้สเฟียร์โอ๊ตนะครับจะมาแนะนำสินเชื่อดีๆจากทาง True ให้กับคุณลูกค้าได้รู้จักนะครับ ครับสำหรับสินเชื่อที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นก็คือสินเชื่อ Pay Next Extra นะครับผมซึ่งสินเชื่อ Pay Next Extra นะครับเป็นสินเชื่อวงเงินส่วนบุคคลนะครับที่ให้ลูกค้าผ่อนชำระสินค้านะครับผมผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตในการผ่อนนะครับซึ่งเราจะฟรีค่าธรรมเนียมแล้วก็ฟรีในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเมื่อคุณลูกค้านะครับชำระในส่วนของ สินเชื่อนะครับผมเต็มจำนวนนะครับภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งนะครับลูกค้าสามารถเลือกผ่อนนะครับตั้งแต่ 4 เดือนถึง 36 เดือน ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับจะถูกลดต้นลดดอกนะครับผมซึ่งไม่เกินร้อยละ 25% ต่อปี เรามาดูคุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อกันนะครับ ครับสำหรับคุณสมบัติข้อแรกของผู้สมัครสินเชื่อ Pay Next Extra นะครับข้อแรกนะครับผมนั่นก็คือ เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะครับอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ไม่เกิน 60 ปี 2 ครับผม มีรายได้ขั้นต่ำตั้งแต่ 1 บาท 10,000 บาทขึ้นไปครับ 3 มีในส่วนของแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับผมที่พร้อมใช้งาน 4 ครับมีในส่วนของอีเมลที่สามารถติดต่อได้และ 5 ครับมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีครับ ในส่วนของเอกสารที่ใช้ในการสมัครครับผมมีแค่ 2 อย่างนะครับผมอย่างแรกนั่นก็คือบัตรประชาชนตัวจริงของผู้สมัครครับ 2 ครับรูปถ่ายครับผมหรือว่า แคป หน้าจอนะครับผมเอกสารนะครับผมแสดงรายได้นะครับผมของธนาคารย้อนหลัง 6 เดือนครับ สำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระหรือว่าพนักงาน บริษัทนะครับผมเราก็จะใช้ในส่วนของ e-bank statement นะครับผมเป็นเอกสารในการ สมัครสินเชื่อดังกล่าวครับผมสำหรับนะครับผมขั้นตอนในการสมัครง่ายมากครับผมขั้นตอนแรกนะครับลูกค้านะครับผมแสดงในส่วนของบัตรประชาชนตัวจริงนะครับผมกับเจ้าหน้าที่ที่สาขาครับ 2 ลูกค้านะครับผมยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่ที่สาขาครับ 3 ครับผมลูกค้ากรอกในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมครับผมไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้พร้อมแสดงเอกสารเพิ่มเติมนะครับผมและนอกจากนี้ครับลูกค้านะครับผมยืนยันนะครับผมยินยอมในการสมัครสินเชื่อนะครับ Pay Next Extra ผ่านแอปพลิเคชันครับ 4 ครับรออนุมัติวงเงินนะครับผมภายใน 5 นาทีและ 5 ครับขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่ลูกค้านะครับผมได้รับวงเงินนะครับสินเชื่อ Pay Next Extra แล้วลูกค้าสามารถใช้วงเงินตัวนี้นะครับผมผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับผมเพียงแค่นะครับแสดง QR Code ครับกับร้านค้าที่ร่วมรายการไม่ว่าจะเป็น True Shop True Sphere โลตัสนะครับหรือว่าแมคโครเพียงแค่นี้ลูกค้าก็สามารถผ่อนชำระค่าผ่อนในส่วนของสินค้านะครับผมผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ในส่วนของบัตรเครดิตในการผ่อนสินค้าครับ หากคุณลูกค้านะครับผมสนใจสมัครสินเชื่อดังกล่าวนะครับผมสามารถติดต่อ True Sphere ได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ Sphere โอ๊ตต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ